ในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่นี้ ขออาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระอรหันตเจ้าทั้งปวง มาคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ทุกท่านและครอบครัว มีความสุขและความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ทุกข์โศก โรคภัย ปัญหาอุปสรรคใด ๆ ที่มีอยู่ ขอให้มาลายหายสูญสิ้นไป ประกอบธุรกิจงานใด ๆ ที่เป็นสัมมาอาชีวะ ก็ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ มีทรัพย์สมบัติไหลมาเทมา ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีทองแห่งการสร้างบุญสร้างบารมี ทั้งการทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ให้บุญส่งผล ให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอให้สำเร็จที่ผลในความปรารถนานั้น โดยเร็วพลันจงทุกประการ ขอพรอันประเสริฐนี้จงบังเกิดมีแก่ทุกท่าน ในปีใหม่นี้ และตลอดไปเทอญ